สวัสดีจ้า วันนี้ช่องหมวกเวทจะมาเล่าเรื่องไลโนเวลเสียง หรือจะเรียกว่านิยายเสียงก็ได้ ในเรื่อง D.B.WO ภาคทวีปมืด วงเล็บดันเจียน เล่มที่1และยังอยู่ในบทที่ 6 อยู่ ซึ่งเรื่องราวจะต่อจาก EP 6 ที่ยังไม่จบบทนะจ๊ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปรับชมได้เลยจ้า และฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะจ๊ะขอบคุณจ้า
มันยิงไม่ได้นาน จากที่ฉันนับมันปล่อยได้ประมาณ10วินาทีนะ แล้วไมค์ก็ทำหน้าจริงจัง ระวังด้วยล่ะยังไม่จบเพราะมีท่าอีกโกเลมตัวสองอยู่ ไมค์กล่าว เชือกสลิงที่บิดบิดนั่นนะหรอลาเต้กล่าวถาม เชือกสลิงณตอนนี้มันถูกทอร์นาโดของตัวที่3ให้วนนพันกันแนน และเมื่อทอร์นาโดตัวที่3หายไปมันก็จะคลายตัวและกลายเป็นลูกข่างเชือกสลิงณตอนนี้ที่เชือกบิดตัวอยู่และก็เริ่มคลายออก พร้อมกันนั้นโกเลมตัวที่สองก็ใส่พายุเข้าไปในเชือกสลิง ทำให้เชือกสลิงในตอนนี้กลายเป็นลูกข่างที่มีความคมกริบ แย่แล้วแบบนี้เราได้โดนหั่นเป็นชิ้นๆแน่ ทำไงดีละ ลาเต้กล่าวเช่นนั้นด้วยความกังวล ไม่ทำหน้าลำบากใจ จากนั้นก็กระทืบเท้าเรียกเสาหินตรงหัวเสาให้เป็นรูปยูสามทาง แล้วเปลี่ยนเสาหินนั้นให้กลายเป็นเหล็ก และให้พุ่งที่โคนต้นเชือก เพราะทอร์นาโดมีระยะทาง1กิโลทำให้เชือกสลิงก็มีระยะทาง1กิโล แล้วมันเริ่มหมุนรอบหอคอยและไม่มีที่หลบระยะทางและความเร็วตอนจะมาฟันพวกซีโร่พวก ซีโร่ก็อยู่ประมาณ600เมตรก็อีก30วินาทีก็จะลงมาถึงพวกซีโร่แล้ว จากที่ไมค์ส่งตัวเสาอยู่ไปตรงโคนต้นแต่เสาอยู่ก็ถูกทำลายเพราะปริมาณเชือกสลิงที่มัดอยู่ตรงนั้นมันก็เลยมีกำลังตัดมหาศาลมากขึ้น สงสัยต้องหลบในกำแพงหอคอยแล้ว แล้วไมค์ก็กระทืบเท้าเพื่อให้มีหลุมอยู่ในกำแพงหอคอย เข้ามาเร็วสิซีโร่ไมค์กล่าวเช่นนั้น เดี๋ยวก่อนเพื่อดาบฉันจะทำอะไรได้เปิดหลุมไว้รอเลย สถานการณ์ฉุกเฉินเดี๋ยวค่อยเข้าไปแล้วกัน ซีโร่กล่าว ซีโร่ก็มองขึ้นไปข้างบน ดูจากความเร็วที่จะมาถึงก็20วินาทีสินะเอาละ ซีโร่ตั้งท่าฟัน ท่าฟันศูนย์อากาศ 100% แต่ว่าท่านั้นมันฟันได้แค่2เส้น2เส้นที่ขาดไปนั้นมันก็ขาดพลังพายุที่ส่งมาตามเชือกสลิงของโกเลมตัวที่2เชือกสลิงที่ขาดนั้นมันก็ลอยไปขัดขวางเชือกสลิงพายุ แต่ว่าเพราะมันหมุนแรงอยู่มันก็เลยหั่นเชือกสลิงที่ไม่มีพายุลอยออกไปจนขาดครึ่ง แล้วก็ตกไปข้างล่างต่อหน้าพวกไซโร่ โธ่เอ้ยต้องระยะประชิดไม่สิใช้ทั้งตัวเลยดีกว่า จากนั้นไซโร่ก็เตรียมจะส่งตัวออก แต่ว่าโกเลมตัวที่3ก็เล็งมือจะยิงทอร์นาโดมาที่ไซโร่ ยังไงก็ตามความเร็วเป็นของฉันไม่ทันหรอกไปแล้วนะ 70% แล้วก็พุ่งตัวออกจากกำแพงหอคอยเข้าไปฟันเชือกสลิงแต่มันก็ถูกตัดขาดแค่ครึ่งเดียว แล้วซาโร่ก็จะใช้แรงมืออีก 100% แต่นี่ระหว่างที่ซีโร่จะทำโกเลมตัวที่3ก็ยิงทอร์นาโดมา หลบเร็วหลบเร็วสิ ลาเต้กล่าวขึ้นมาด้วยท่าทางตกใจเช่นนั้น ช่วยไม่ได้อยากจะทำลายอาวุธของพวกเดียวกันก็เชิญเลย ซาโร่กล่าวแบบนั้น แล้วก็หมุนตัวขนาดที่ดาบคาอยู่ในเชือกสลิงเพื่อดึงดาบออกมาจากเชือกสลิง และเหยียบอากาศพุ่งตัวไปสุดกำแพงหอคอย ต่อไปนี้จะอธิบายในแบบนาฬิกาแล้วกัน เล่าตำแหน่งของ3คนก่อน มาอยู่ตำแหน่ง3นาฬิกา ก่อนไซโร่จะออกตัวไปก็อยู่ตำแหน่งเดียวกับไมค์ เชือกสลิงพายุก็อยู่ตรงกึ่งกลางเข็มและเข็มยาวก็คือเชือกที่กำลังหมุนอยู่ ตัดบทอธิบาย ลองนึกว่าเอานิ้วหมุนเข็มยาวเมานะรอบนาฬิกาอย่างเดียวจนมองไม่ทันแล้วเริ่มหันลงไปเรื่อยๆ จบการตัดบทอธิบาย ตอนที่แซโร่พุ่งตัวออกมาจากเลข3ไปฟันเชือกสลิงที่อยู่กลางเข็ม โกเลมตัวที่3ยิงทอร์นาโด และมาตรงกลางเข็ม ซีโร่ก็หลบไปสุดกำแพงหอคอยเลข9กลับมาปัจจุบัน แซโร่ที่พุ่งไปถึงเลข9ทอร์นาโดก็ยิงไปที่เชือกสลิง แต่เชือกสลิงมันก็ไม่ถูกทำลาย จากนั้นโกเลมตัวที่3มันก็ไม่อยู่นิ่ง มันก็ขยับมือให้ทอร์นาโดเคลื่อนที่ไปหาแซโร่ อีก10วินาทีเชือกสลิงพายุหมุนรอบหอคอยก็กำลังจะมาถึงพวกแซโร่ แบบนี้ไม่ทันแน่ลงไปอีก10วิแล้วกัน แล้วซีโร่ก็พุ่งเฉียงไปข้างล่างประมาณ200เมตรเพื่อไปชิดกำแพงเลข6ช่วยไม่ได้ต้องตัดใหม่อีก ยังไงฉันก็ไม่ได้ฟันแม่นขนาดจะไปซ้ำอีกครึ่งหนึ่งได้หรอกนะ แซโร่กำลังคิด อย่ามัวแต่คิดรีบๆไปเร็วๆเถิดเร็วๆลาเต้กล่าวกับแซโร่ที่กำลังคิดเช่นนั้น เออน่า 100% แซโร่ก็พุ่งตัวออกไป ไม่ต้องฟันให้ขาดหมดก็ได้แค่ตัดอีกครึ่งหนึ่งระยะก็ไม่หมุนก็ถึงแล้ว ซีโร่กล่าว ด้วยความเร็ว 100% ก็ฟันได้ประมาณ3ใน4ของเชือก ยังไม่ขาดจนสุดอีกหรอขนาดใช้ 100% แล้วนะหนาโครต ซีโร่กล่าว ไหนแค่บอกครึ่งหนึ่งในฟ้าจะยึดมั่นอะไรขนาดนั้นระวังด้วยทอร์นาโดมันกลับมาอีกแล้ว ลาเต้กล่าวกับไซโร่เช่นนั้น ทอร์นาโดตอนนี้มันอยู่ตรงเข็มสั้นชี้ไปเลข9แล้วมันก็กลับมาหาไซโร่อีกครั้งที่อยู่ตรงจุดกลาง เข้าใจแล้วน่าจะฟันให้ขาดเดี๋ยวนี้แหละ ซีโร่กล่าว ไม่ใช่ไว้หมายถึงรีบหลบไปหาไมค์ เลข3ต่างหากโว้ย ลาเต้กล่าวเช่นนั้น แป๊บเดียวก็ขาดแล้ว เอาละนะ 100% เหยียบอากาศ ซีโร่กล่าว จักตายแน่ตายแน่ตายแน่ ลาเต้พูดด้วยท่าทางร้อนรนแบบนั้น แล้วซาโร่ก็ดันดาบที่คาอยู่ใน3 ใน 4ให้ผ่าออกไปแต่ว่ามันก็ขาดได้ง่ายๆหาแย่แล้วซีโร่กล่าว เพราะซีโร่กระโดดอากาศ 100% มันก็เลยพุ่งไปชนกำแพงหอคอยเลข 11จนมือดาบเทงคาผนัง ต้องรีบเอามือออกซีโร่กล่าว ตอนนี้ทอร์นาโดอยู่ตรงกึ่งกลางนาฬิกา เพราะครบ10 วินาทีแล้วโกเลมตัวที่3ก็เลยเลิกปล่อยทอร์นาโด ขณะที่แซโร่ติดอยู่ ไมค์ก็สร้างบางอย่างขึ้นมา ขอบใจนะที่ดึงความสนใจให้นะแซโร่ เลยสร้างเจ้านี่ได้สำเร็จแล้ว ที่ไมค์กำลังนั่งอยู่ในเครื่องหนึ่ง มันมีลักษณะห้องนั่งแบบรถเครน และข้างล่างห้องรถเครนก็มีปืนใหญ่รถถังยาวประมาณ10 เมตรติดอยู่ผนัง นั่นอะไรนะปืนใหญ่หรอลาเต้กล่าว แซโร่ที่กำลังดึงมือออกอย่างเร่งรีบ ก็หยุดดึงมือออกสักแป๊บจากนั้นก็ใช้เกมผีเอาตาข้างหลังหัวออกมามอง ทอร์นาโดแกไว้จัดการหลังเลยขอจัดการเชือกสลิงก่อนเพราะมันน่ารำคาญกว่า จากนั้นใหม่ก็กดปุ่มยิงจากนั้นปืนใหญ่ก็ส่งเสียงไม้ก็รีบกระโดดออกแล้วใช้เสาหินพุ่งตัวไปหาซีโร่ จากนั้นปืนใหญ่ก็ยิงกระสุนปืนใหญ่ออกไปหาโกเลมตัวที่สอง พอยิงออกไปเครื่องก็ระเบิดตัวเองด้วย โกเลมตัวที่สองก็เห็นว่าลูกปืนใหญ่กำลังมา ก็รีบตัดเชือกสลิงอันเก่าที่แซโร่ทำลายไป แล้วก็รีบยิงเชือกสลิงอันใหม่มาหาลูกกระสุน แต่ว่าก็ไม่ทันโกเลมตัวที่สองนั้นก็เลยโดนลูกปืนใหญ่ยิงจนระเบิดไปเลย และไมค์ที่มาถึงตรงที่แซโร่อยู่ และก็ใช้เท้ากระทืบเพื่อเอาผนังหอคอยออกมา และให้มือของแซโร่หลุดออกด้วยพร้อมกันด้วย จากนั้นไมค์ก็กระทืบเท้าก็เปลี่ยนให้เป็นรูปคล้ายระเบิด จากนั้นไมค์ก็ใช้มือเปลี่ยนเป็นระเบิดจริงๆ เอาไปกิน และไมค์ขว้างระเบิดที่เท่าตัวของตัวเองโยนลงไปหาโกเลมตัวที่สาม พร้อมกันนั้นโกเลมตัวที่สามก็ยิงทอร์นาโดมาหาระเบิดด้วย ทำให้เกิดระเบิดมหาศาลระหว่างตรงกลางของไมค์และโกเลมทอร์นาโด ทำแบบนั้นมันจะดีหรอไม่มีที่พื้นลอยลงไปแล้วนะ ลาเต้กล่าวเช่นนั้น ยังมีเธอพาลงไปอยู่ไม่ต้องห่วงหรอ ไมค์กล่าวกับลาเต้เช่นนั้น เอให้ฉันพาลงไปหรอ ลาเต้คิดในใจเช่นนั้น ระหว่างที่ระเบิดโกเลมตัวที่สี่ก็เริ่มขยับ จากนั้นก็มันเปิดปากแล้วส่งเสียงคำรามออกมา จากนั้นกระต่ายที่อยู่รอบๆก็เริ่มขยับ และกระต่ายหินก็กระโดดขึ้นไปได้เหยียบอากาศพุ่งไปหาพวกซีโร่ ช่วยไม่ได้ไมค์กล่าว แล้วก็จับหมวกและค้นของบางอย่างจากในหมวกแล้วก็เอาบางอย่าง เป็นปืนสี่เหลี่ยมใหญ่ๆ ใหญ่เท่าครึ่งตัวของไมค์เลย ยัดเข้าไปได้ไงเนี้ย ลาเต้กล่าวด้วยคำตกใจ Item block ละมั้งซีโร่กล่าวกับลาเต้เช่นนั้น พอไมเอาปืนสี่เหลี่ยมเหลี่ยมออกมา จากนั้นไมก็เหนี่ยวไกปืน missile จำนวน50ลูกก็พุ่งออกมาโจมตีใส่พวกกระต่ายหินจำนวนมาก แต่ว่าโกเลมตัวหมายเลข2ก็ยิงเชือกสลิงพร้อมพายุเพื่อจะโจมตีพวกไมแล้ว missile ใครจะยอมให้ขัดขวาง และซีโร่ก็เปลี่ยนมือเหล็กไหลกลายเป็นดาบ ถึงแม้จะทำลายพายุไม่ได้ ขอทำลายเชือกสลิงไปก่อนแล้วกัน ไม่จะได้เปลี่ยนง่ายๆโดยไม่มีอะไรขัดขวาง แซโร่กล่าว แล้วก็ยกมือขึ้นเตรียมตัวฟันลง เอาละนะ 100% ถ้าฟันศูนย์อากาศต่อเนื่อง จากนั้นแซโร่ก็ฟันท่าเป็นรูปดาว ถ้าฟันศูนย์อากาศรูปดาวก็เข้าไปปะทะกับพายุสลิงของโกเลมหมายเลข2ทันทีที่เข้าไปปะทะศูนย์อากาศรูปดาวก็ผ่าเชือกสลิงพายุ ไม่ใช่แค่เชือกสลิงแต่พายุก็ถูกผ่าไปด้วยพุ่งลงผ่าเชือกสลิงลงไปเรื่อยๆ เอซีโร่ทำหน้าตกใจ ศูนย์อากาศรูปดาวก็พุ่งลงไปสุดจนไปชนแขนที่ยิงเชือกสลิงของโกเลมหมายเลข2จนพังเสียหาย กะว่าจะทำลายแค่เชือกสลิงไม่นึกเลยว่าจะทำลายพายุได้ด้วย ซีโร่คิดในใจเช่นนั้น แล้ว missile ก็พุ่งไปโดนพวกกระต่ายหินทีละตัว missile ที่ไม่โดนพวกกระต่ายหิน มันก็พุ่งลงไปหาโกเลมกางเขนทั้ง พอโดนแล้วก็เกิดระเบิดขนาดใหญ่มหาศาลรัศมี2 กิโลจากพื้นดิน เฮ้ยเฮ้ยประตูจะไม่เป็นไรเหรอไม ลาเต้กล่าวเช่นนั้น แล้วก็มองไปหาไม แต่ว่าลาเต้ก็ไม่เห็น ไม ไมละหายไปไหนลาเต้กล่าว แซโร่ก็สงสัยในคำพูดของลาเต้ก็หันไปหาว่าไมอยู่ตรงไหนด้วย ปรากฏว่าไมอยู่ตรงกำแพง9 นาฬิกา ไปทำอะไรตรงนู้นละนั้น ลาเต้กล่าวเช่นนั้น ไม่ต้องไปสนใจหรอก สนใจว่ารัศมีระเบิดจะมาถึงเราหรือเปล่ามากกว่าเธอ แซโร่กล่าวกับลาเต้เช่นนั้น พอไฟจากระเบิดเริ่มสงบก็เห็นว่าโกเลมหมายเลข2ยืนอยู่แค่ตัวเดียวในสภาพอยู่ครึ่งตัว จากนั้นมันก็เริ่มขยับแล้วจะยิงเชือกที่จะยิงได้ ตายยากจริง แล้วซีโร่พุ่งตัวลงไปจัดการ แรงระเบิดขนาดนั้นรอดมาได้ไงวะ ลาเต้บ่นเช่นนั้น จากนั้นมันก็ยิงเชือกสลิงพายุมาต่อ ท่านี้ใช้ไม่ได้ผลแล้วล่ะ งั้นท่าฟันศูนย์อากาศ 100% แซโร่ฟันไปแล้วก็พุ่งออกไปหาด้วยท่าฟันครั้งแรกไปโดนมันก็แค่ทำลายที่ยิงเชือกสลิง ขณะที่แซโร่เข้าไปใกล้ได้ประมาณ500 เมตรแล้ว อยู่ๆโกเลมตัวนั้นก็ถูกยิงกลายเป็นก้อนกลมๆแล้วถูกดูดเข้าไปในวงกลมเล็กๆนั้น ท่านี้ที่เคยจัดการแมงมุมหินนี่นา ลาเต้กล่าวเช่นนั้น งั้นก็หมายความว่า ซีโร่กล่าวแล้วหันหน้าไปทางที่ไมค์อยู่ ก็เห็นไมค์ถือปืนตามแบบที่ยิงแมงมุมโกเลมแป๊ะแป๊ะ โหขนาดระยะห่าง2 กิโลยังยิงแม่นขนาดนี้เลยเหรอ ลาเต้กล่าวเช่นนั้น คงใช้ความสามารถบางอย่างแหละที่เราไม่รู้ซาโร่กล่าวกับลาเต้เช่นนั้น ไม่นะฉันเคยเป็นสไนเปอร์1 ใน 10 อันดับของโลกระยะขนาดนั้นยิงยากนะโว้ย ลาเต้กล่าวเช่นนั้น ก็บอกแล้วไง ทิ้งสามัญสำนึกของโลกเก่าไปได้แล้ว ซีโร่กล่าวเช่นนั้น ไม่ยังไงฉันก็จะหาให้ได้ว่ายิงยังไง ลาเต้กล่าวกับไซโร่เช่นนั้น จะทำอะไรก็ทำฉันไม่สนที่แกพูดแล้ว ซีโร่กล่าวกับลาเต้เสร็จก็กำลังจะหันไปหาไมค์ ไม่ฟังฉันก่อนคือว่าทฤษฎีน่าจะเป็นแบบนี้อะ ขณะที่ลาเต้กำลังกล่าว ซีโร่ก็ฟาดหน้า ลาเต้ ก็บอกแล้วไงว่าไม่สนใจ จาก ลาเต้หมุนตัวกลิ้งไปมาแล้วตกลงไป สไนเปอร์รอเกมสไนเปอร์เราก็มีถ้าถึงคราวที่ใช้ปืนได้ก็ขอให้แกมาช่วยหน่อยแล้วกัน ลาเต้สไนเปอร์คู่ดีเลยศัตรูหน้าไหนคงหลบกระสุนฉันไม่ได้แล้ว แซโร่คิดในใจเช่นนั้น ว่าแต่ไมค์จะลงมาได้ไหม แซโร่กล่าวแล้วหันหน้าไปทางไมค์ แต่ว่าไมค์ตอนนี้กำลังอยู่ข้างๆซีโร่ แล้ว เราลงไปต่อกันเถอะ ไมค์กล่าวกับแซโร่เช่นนั้นแล้วก็ลงไปต่อ ไมค์กระทืบเท้าทำให้มีเสาออกมาเป็นบันไดวนรอบหอคอย แซโร่ก็พุ่งตัวไปที่กำแพง9 นาฬิกา ขอใช้หน่อยนะ จากนั้นแซโร่ก็ใช้เท้าเหยียบแท่งเสาให้หักแล้วก็หันดูว่าลาเต้อยู่ตรงไหน ปัจจุบันลาเต้ก็ยังกลิ้งอยู่ เฮ้ยตายหรือยังละนั้น ซีโร่กล่าวกับลาเต้ที่กำลังหมุนตัวอยู่เช่นนั้น อ้าฝันเห็นทุ่งดอกไม้อันงดงามด้วย ลาเต้กล่าวเช่นนั้นสภาพหน้าซีดเผือกเหมือนตาย ความสุขของแกช่างเถอะมาช่วยฉันหน่อย ซีโร่พูดกับลาเต้แบบไร้เยื่อใย ไม่เข้าใจมุกหรือไงฟ้าจะตายแล้วรู้ไหม ลาเต้พูดในสภาพเกรี้ยวกราด หมายถึงช่วยหยุดฉันทีเป็นเพราะแกทำให้ฉันอยู่ในสภาพแบบนี้ก็ช่วยฉันทีสิ ลาเต้กล่าวพร้อมกับเอาผ้าเช็ดหน้ามาซับน้ำตา อ๋อหรอ งั้นมาช่วยฉันจงสิงในเสาซะ แซโร่กล่าว เดี๋ยวก่อนคนเขากำลัง acting อย่ามาใช้กันตอนนี้ และลาเต้ก็เข้าไปสิงในเสา เอาลงไปกันซีโร่กล่าว เสาที่ลาเต้สิงก็ลอยขึ้นมาเหนือหัวของแซโร่แล้วก็ฟาดลงมาใส่แซโร่ แซโร่ หลบ ทำอะไรฟะ หนวกหูหน้าคนเขากำลังเรียกน้ำตาอยู่มาใช้ในตอนนี้ ลาเต้กล่าวและใช้เสาฟาดเหมือนดาบซ้ายขวาไปมา เหตุผลไร้สาระเหลือเกิน แซโร่ก็หลบเสาไปมา จะให้ไมรออยู่นั่นหรอไมถึงประตูแล้วนะเว้ย แซโร่กล่าวกับลาเต้เช่นนั้น ชี้ช่วยไม่ได้ ลาเต้แล้วหยุดมือแค่นั้น พอเป็นเรื่องผู้หญิงก็สงบขึ้นมาเลยเนาะ แซโร่กล่าวเช่นนั้นในใจ จากนั้นแซโร่ก็เหยียบอากาศลงไปพอใกล้ถึงแล้วก็บอกลาเต้ว่าหยุด พอมาอยู่ตรงไมเสร็จ พักก่อนดีไหมแซโร่กล่าวกับไมเช่นนั้น ก็ได้จริงๆอยากรีบไปต่ออยู่หรอก ตั้งแต่เข้ามาในหอคอยก็ยังไม่ได้พักสักครั้งหนึ่งเลยนี่นะขืนฝืนไปก็ต่อสู้ไม่ได้เต็มที่ ไมกล่าว แล้วทั้งสองคนก็นั่งลง มาเล่น ขณะที่ลาเต้กำลังกล่าวแซโร่ก็ใช้หลังมือมาฟาดปากของลาเต้ ทำอะไร จะเล่นเกมใช่ไหมล่ะ ซีโร่กล่าวขัดลาเต้อีกครั้ง เข้าใจดีนี้มาเล่น ก็บอกแล้วไงว่าพักสมาธิ จะเล่นเกมต้องใช้สมาธิมันเล่นไม่ได้ เพราะงั้นไม่เล่น หุบปากไปสักพักนะแก ซีโร่กล่าวคำสั่งว่าหุบปากกับลาเต้เช่นนั้น ลาเต้ที่โดนหุบปากก็เส้นเลือดปูดและจะเอาหางมาฟาด แต่แซโร่ก็ใช้สันมือฟาดลงไปที่ต้นคอของลาเต้จนนอนแน่นิ่ง สลบไปสักพักเถอะ ซีโร่กล่าวและลาเต้ที่นอนราบ ก็กระดิ่งงานศพขึ้นมาติ้ง ขอให้ไปสู่สุคติด้วยเถิด แซโร่กล่าวแล้วพนมมือเคารพ ยังไม่ตายโว้ย ลาเต้ก็ลุกขึ้นมาพูดแล้วก็น้อมตัวลงนอนสลบกระแทกพื้นอย่างแรง ติง เสียงกระดิ่งขึ้นมาอีกครั้งแล้วได้ยินเสียงกรนของลาเต้ ไมก็กระทืบเท้าเพื่อเอาหินมากันประตูเพื่อไม่ให้โดนแรงระเบิดของ missile เป็นอะไรทะเลาะกันอีกแล้วหรอ ไมกล่าวถามแล้วก็นั่งลงข้างๆซีโร่ เรื่องปกตินะซีโร่กล่าว นี่เรียกปากลาเต้ออกมาได้ไหมอยากจะคุยเล่นสักหน่อยนะ ไมกล่าวกับซีโร่เช่นนั้น ไม่ได้หรอกอีกบุคลิกหนึ่ง มันชอบพูดลวนลามเพราะงั้นไม่ได้ ซีโร่กล่าวปฏิเสธมาอย่างหนักแน่น งั้นหรอไม่เป็นไรเรียกออกมาเถอะ ไมกล่าวเช่นนั้น แน่ใจ แน่สิ
ตอนนี้บทที่ 7 ก็จบลง จะเริ่มบทที่ 8 ต่อเลยนะ งั้นไปรับชมกันต่อได้เลยจ้า
บทที่ 8 ศัตรูที่หลากหลาย แล้วทั้งสองคนก็เปิดประตูมาก็เห็นบันไดวนลงไป คราวนี้เป็นอุโมงค์งั้นหรอซีโร่กล่าว น่าสินะก็ไม่ต่างจากวนรอบหอคอยหรอก ไมค์กล่าวแล้วเดินลงไปข้างล่าง แซโร่ก็เดินลงไปพร้อมกับไมค์ด้วย แล้วก็เดินวนลงบันได ชักประมาณ10 นาที และก็มี monster ออกมาเป็นโกเลมกิ้งก่าขนาดใหญ่ อุโมงค์ความกว้างสูง2 เมตร โกเลมกิ้งก่ามีขนาดตัว 1.8 เมตร ตัวใหญ่ขนาดนี้ต้องสู้สถานเดียวสินะและน่าจะรอดผ่านไปก็ไม่ได้ตัวปิดทางขนาดนี้ ซีโร่กล่าว เป้าใหญ่ขนาดนี้ทางที่เคลื่อนไหวไม่สะดวก น่าจะได้เปรียบกับทางเรามากกว่านะ ไมค์กล่าว โกเลมกิ้งก่าเห็นพวกแซโร่ก็รีบวิ่งเข้ามาอย่างเร็ว ทางแคบแต่ว่าเร็วชะมัด แซโร่กล่าว แล้วทั้งสองคนก็กระโดดถอยหลังไป แล้วไมค์ก็ยิงปืนไปหนึ่งนัด แต่ว่าหน้าโกเลมกิ้งก่ามันก็แค่หน้าร้าวนิดหน่อย แข็งมาก ไมค์กล่าวแล้วจะยิงนัดต่อไป แต่ว่ามันก็ขยับมาใกล้พวกแซโร่ ประมาณ2 เมตรก็จะถึงตัวพวกแซโร่แล้ว เร็วชิบขนาดตัวมันเท่าอุโมงค์ยังเคลื่อนไหวได้เร็วอีกหรอ แซโร่กล่าว แล้วเปลี่ยนมือให้กลายเป็นโล่ยักษ์เพื่อกันกิ้งก่าโกเลมที่กำลังเข้ามางาบ แต่ว่าไมค์ก็กระทืบเท้าเพื่อเรียกเสาหินปลายแหลมใหญ่ๆเท่าปากของกิ้งก่าโกเลม แล้วให้เสาหินนั้น พุ่งไปเข้าไปในปากของกิ้งก่าโกเลม ไม่ใช่ทางตรงแถมตัวใหญ่ยังไงก็หลบไม่พ้นหรอก ไมค์กล่าว แล้วกิ้งก่าโกเลมตัวนั้นก็ถูกดัดด้วยเสาหินของไมค์แล้วมันพุ่งไปชนกำแพง พอชนกำแพงแล้วไมค์ก็ดันเสาเข็มต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่ากิ้งก่าโกเลมก็พยายามกัดเสาหินนั้นเพื่อทำลายเสาหิน ไม่ให้พังหรอก แรงเข้าไปเข้าไปอีกเลยเสียบทะลุไปซะ ไมค์ตะโกนอย่างแรงกล้า แต่ว่าแซโร่ก็พุ่งตัวไปประชิดกิ้งก่าโกเลม ไมค์ตรึงไว้อยู่อย่าหวังว่าจะทำลายได้ 100%แล้วแซโร่ก็ปล่อยหมัดเหล็กไหลยักษ์ไปชกที่หน้าผากของกิ้งก่าโกเลมจนกิ้งก่าโกเลมแหลก แต่ว่าเพราะแซโร่ใช้ 100%ในที่แคบทำให้พื้นสั่นสะเทือนแรงมากเลยทำให้ไมค์ที่ยืนอยู่ต้องล้มลงไปนั่ง โทษทีสงสัยต้องให้เธอจัดการแทนแล้ว ขืนฉันใช้ 100%เดี๋ยวได้เกะกะเธอพอดีอันตรายเข้าไปกันใหญ่ แซโร่กล่าวกับไมค์เช่นนั้น แต่ว่าไมค์ก็กำลังหันหน้าหนีพร้อมกับตัวสั่นอยู่ ซีโร่สงสัยก็กำลังเดินไปมองดูมาอยู่ว่าเป็นอะไร เผลอตะโกนไปเต็มที่เลยอายจัง ไมค์กล่าวเช่นนั้นในใจ พร้อมทำหน้าแดงและแก้มปูด แซโร่ก็กำลังจะมาแตะตัวไมค์ว่าเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ไมค์ก็หันมาหาแซโร่ทันที และกะ MI หนึ่งรอบ ไม่มีอะไรหรอกขับไปต่อกันดีกว่า ไมค์กล่าวไปต่อ เป็นอะไรของเขานะช่างเถอะ แซโร่กล่าวในใจแล้วเดินตามไมค์ไป ชิลาเต้ที่หลับอยู่กลางอากาศก็ละเมอพูดอย่างนั้น แล้วทั้งสองคนก็เดินไปเรื่อยๆ1 ชั่วโมงต่อมาก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดินไปแบบไม่รู้จุดหมายรู้สึกเหนื่อยล้าได้จิตใจยังไงไม่รู้แฮะ ซีโร่กล่าวขึ้นมาเช่นนั้น แล้วไมค์ก็ยิงปืนไปข้างหลังของซาโร่ ซาโร่ตกใจแล้วก็หันไปข้างหลังทันที ก็เห็นมือถูกทำลาย มือนั้นออกมาจากตรงผนัง ระวังตัวด้วย มันออกมาจากตรงกำแพงแบบเงียบๆ ไม่รู้จะออกมาตอนไหนด้วย ไมค์กล่าวเตือนเช่นนั้น จากนั้นซาโร่ก็ระวังตัวแล้วก็เดินแบบระวังตัวมาอีก10 นาทีก็ยังไม่มีมือออกมาอีกเลย หงุดหงิดแล้วนะโว้ย ซาโร่กล่าวแล้วก็จับแขนไมค์อุ้มท่าเจ้าหญิง อย่าบอกนะว่า ไมค์กล่าว ไปอย่างเร็วและนะกำลัง 40% แล้วซีโร่ก็พุ่งตัวไปอย่างรวดเร็ว จ้า ไมค์กล่าวด้วยกับความจำเจแล้ว ขณะที่ซาโร่ผ่านอุโมงค์ลงไปเรื่อยๆด้วยความเร็วนี้ทำผ่านกับดักไปได้อย่างเร็ว มีกับดักมือที่จะเข้ามาจับตัว แต่ซาโร่วิ่งอย่างเร็วมือก็เลยจับไม่ทัน มีกับดักต่อมาเป็นหอกพุ่งออกมาจากพื้น แต่ว่าซีโร่ก็ใช้โล่ยักษ์พุ่งชนผ่านไปบ้างแล้วก็ลงไปกับดักต่อไปอย่างรวดเร็ว คราวนี้เป็นกำแพงปิดจากด้านบนลงมา แต่ซีโร่ก็ผ่านก่อนที่กำแพงจะลงมาปิดทางได้2 ชั่วโมงต่อมา นี่คือเวลาที่พวกซาโร่ผ่านกับดักพวกนั้นมา และซาโร่ก็หยุดวิ่งแล้วก็วางไม้ลง เป็นอะไรเหรอ ไมค์กล่าวถามซีโร่ พักสักครู่ก่อนนะวิ่ง2 ชั่วโมงแบบไม่พัก มันทำเอาเหนื่อยนิดหน่อยเลย ซีโร่กล่าวแล้วก็นั่งตรงบันได ขอบคุณนะที่ชะ หู เสียงหอนดังขึ้นมาขนาดไมค์กำลังจะพูดกับซีโร่ ดันเจียนโกเลมไม่น่ามีสัตว์นะ ซีโร่กล่าวแล้วกำลังจะลุกขึ้น แต่ว่าไมค์ก็จับไหล่แล้วให้ซาโร่นั่งต่อ พักไปเถอะให้ฉันจัดการเอง ไมค์กล่าวเช่นนั้น พอผ่านไปสักพักก็เห็นหมาป่าหิน หมาป่าโกเลมหรอถ้าจัดการง่ายกว่าตัวอื่นที่ผ่านมาอีก ไมค์กล่าว แต่ว่าขามันก็แปลกไปเหล็กนะคล้ายๆกิ้งก่าเลย ซีโร่กล่าวเช่นนั้น รูปร่างยังไงก็จัดการง่ายอยู่แล้ว ไมค์กล่าว หมาป่าโกเลม3 ตัวก็พุ่งมาแต่ว่าก็ไม่ได้วิ่งตรงพื้นแต่มันวิ่งบนเพดานแทน ตัวหนึ่งวิ่งผนังด้านซ้าย อีกตัววิ่งผนังด้านขวา แถมวิ่งได้ปกติเหมือนวิ่งตรงพื้นเลย พอไมค์จะยิงตัวที่อยู่ผนังด้านซ้ายมันหลบกระสุนโดยการกระโดดไปฝั่งตรงข้ามอย่างรวดเร็ว แล้วทั้ง3ตัวก็วิ่งสลับกันไปมาอย่างรวดเร็วจนตามไม่ทัน ถ้าเกิดใช้ความเร็วนี้ในที่กว้างฉันคงจะยิงพวกแกพลาดไปแล้วแน่ๆแต่ถ้าเป็นที่แคบ เสียงปืน3นัดโดนตัวหมาป่าโกเลมทั้ง3ตัว พวกแกช้ามาก ไมค์กล่าวแล้วก็เก็บปืน พร้อมกับหมาป่าโกเลมตัวนั้นสลายทั้ง3ตัว ฉันพอเห็นและพอจะหลบได้อยู่ สุดยอดเลยนะที่ยิงได้แม่นขนาดนั้น แซโร่กล่าวชมไมค์เช่นนั้น ก็บอกไปแล้วว่าที่แคบจะยิงแม่น ไมค์กล่าวเช่นนั้น แล้วก็ได้ยินเสียงหอนอีกแล้วแต่คราวนี้เหมือนมีสัก 20-30 ตัวเลย ไมค์ช่วยทำบูมเมอร์แรงให้หน่อยจะขว้างทั้งที่นั่งอยู่นี่แหละ ซีโร่กล่าวแล้วปล่อยจิตสังหารออกมา ไมค์ก็มาอยู่ข้างซีโร่พร้อมโยนบูมเมอร์แรงให้ ซีโร่ แล้วมันก็วิ่งสลับกันไปมาอีกรอบไม่ใช่ 2-3 ตัวตามที่บอกไป 20-30 ตัว วิ่งกันสเปะสปะอย่างนั้นมันต้องโดนบ้างล่ะ เกมขว้างปาของ 100% แล้วซาโร่ก็ขว้างไปตรงกลาง และคำนวณให้วนรอบอุโมงค์ด้วย
เรื่อง D.B.WO ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีจ้า